นี่มีเกมชื่อว่า
ดูในประวัติไง เข้าไปดูในเฟซอ่ะ
เด้งดึงตึงตึงหย่อนหย่อน
ก็ไล่ไล่ไล่ดูอ่ะ
ตึงตึงหย่อนหย่อนเด้งดึงเด้งดึงไม่ใช่ละ
เออ
เป็นเกม มวยกระทิง
ไม่มี
ไปเริ่มกันเลย
ไม่มีรูปปั้นมีแต่รูปมีตาลุงนั่นแหละ
เริ่มแรกมาแล้วก็แบบ
เออเขาใส่ชุดนี้แล้วเขาก็ไม่ใส่รองเท้า
เฮ้ย บอกตั้งหายเฮ้ยใครอยู่ไหนวะเอ้ยฉันต้องเอ้ยลืมไปลืมร้านหมี
เออขาเปลือย นั่นแหละ แล้วก็ถ่ายในบ้านเขาอ๋อ
ไปดีกว่า นี่ที่หมีแล้ว เดี๋ยว
ไม่รู้ ไม่รู้บอกกองคำแต่บอกปลาจีนนะ
เริ่มดิ เราต้องสู้กับไอ้นี่ก่อน
เขาเขียนว่าสถานที่ปลาจีนนะ
โดนมัน
เออ
ว้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เชียงรายนะดู
ดูแล้ว อุ้ย
อืม
อุ้ย
มีลุงด้วย
อุ้ย อุ้ย
แล้วนี่เขาไปต่อใช่ไหมล่ะเขาบวชตั้งแต่วันอาทิตย์นี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เด็กคนเนี้ย
อุ้ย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 เออ เมียวเมียว
เออ เออ
ตื่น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 
อ๋อ อ่ะ
ตื่นตื่นมาต่อ
อ๋อจ้ะ
ตายไปหมีเอ้ยทีนึงหมัดหนึ่งมัน
อ๋อ
ไม่ได้
เออ
ไม่ไหว นี่เอาเงินมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวเอ้ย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 เออ
เออ
โอ้ย
เออ
เฮ้ยอย่างนั้นก็
เออ
ขอต่อยหมีให้ตายก่อน ต่อยหมีให้ตาย ต่อยหมีให้ตายต่อยหมีให้ตายต่อยหมีให้ตายก่อนต่อยหมีให้ตายต่อยอีหมีให้ตายต่อยโอ้ยต่อยอีหมีให้ตายไปเลย
อืม
วู้ วู้ว้าวว้าวอ้าวอ้าวอ้าวเออ
อ๋อ
ไม่เอาเหมือนกัน
อืม อืม อืม
เอ้ยเราไปนี่ก่อน
เออ
มา นี่
เออ
นี่ โอเค นี่ เนี่ยสิ่งที่เราต้องซื้อแค่2 อัน
อืม อืม
มา ขำอะไรเหรอ โอ้ย
อืม
โอ้อุ้ยโอ้ยอุ้ยโอ้อุ้ย เอ้ยเอ้ย
อ่า อืม
เอ้ย
อืม
ตายไปหมี
เออ
โอ้ เอ้ยเอ้ย
อืม
เอ้ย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 
อ่า
เอ้ยเอ้ย
อืมอืม
เอ้ย เอ้ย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 ว้าว เออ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 
เออ
เออเออ เออ
อืม
เย้ได้ ตัวนี้มาต่อย
เออ
ต่อยต่อยต่อย บูม อันแรกครับจะดูเป็นไร
อืม
พริกอันที่สองพริกอันที่สามทาโก้อันที่สี่ซอสเฮ้ย
อ๋อ
ได้ตัวพวกนี้มาตลอดหมดเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เออ
ที่อยากจะบอกว่าทำไมไม่ใช้นั้นแล้วเพราะอันนี้มันเสียงดังดีชอบ
เออ
ตังมีอยู่777
อืม
ก็เอาแบบ นี้กันจะได้ดึงดึงตึงตึงหย่อนหย่อนตึงตึงหย่อนหย่อนเด้งดึงเด้งดึง
อืม อืม
โอ้โห
เออ
จะถ่ายรูปทำไมเราเอ้ยต้องถ่ายรูปตอนนี้นะคะ เอ้ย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  โอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม
เอ้ย
อืมอืม
เอ้ย อ่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
อืม
เอ้ย
เออ
โอ้
เออ
มาอย่างน้อยเราได้ตัวใหม่มาแล้ว
เออ
มาครับ ถ้าเกิด ฉากที่สองว่าทำไมมีตัวใหม่มาดูจากคลิปนี้ได้เลยนะ มา จ่ายตังไป
อืม
เฮ้ยเราคุยกันดิ
อืม
มา ขำหมอ ขำหมอขำหมอขำขำโอ้ขำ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 ดีนะขำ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 เออขำใช่ไหมขำใช่ไหม
แสดงเนื้อฟันมันเสียป่ะ
เอ้ยเอ้ย
อืมใช่ถ้าอย่างเงี้ย
อ่ะดูอย่าเท่
อืม
เอ้ยอย่า
ก็ต้องเนาะ
ไม่ต้องเล่นมันแล้วโอ้โอ้
มา
อะ เออ
เออ
ปู
เออใช่
อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวเอง
อืม
เฮ้ยมาดูมีอะไรขาย
เออ เออ
ไม่เอาไอ้ตัวนี้เล่นชนะไปแล้ว
อืม
เพิ่มเป็นตัวนี้เข้ามา
อืม
คลิปนี้ ไม่ ครบ7 นาที
เออ
ขำอะไรฮะ
อ๋อ
เอ้ยเอา โอ้ยเอ้ย
เออ
โอ้ยนี่ยิงเลเซอร์ไม่โดนพื้นเลยนะโอ้ยตรงนี้มันควรใช้
อืม
เลเซอร์มากกว่าแต่ว่าเอ้ยจรวด
อืม
ปักเกงเอ้ยอะ แมว
อืม
แมว ลาก่อยเลย
เออ
นี่จริงบนคอมก็มีเล่นนะ
เออ อืม
มาแต่มีภาคหนึ่งกับภาคสองใช่ป่ะถ้าจำได้มีภาคหนึ่งกับสอง
อืม
เอาโอเคโอเคโอเคอ้าวใครอะ เอ๊พังเร็วเหลือเกินพังเร็วเหลือเกิน พังเร็วพังเร็วเหลือเกิน โอ้ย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 เออ
อืม อืม
โอ้ดูดู
อืม
เฮ้ย คือคนอื่นเขาได้จากข้างล่างกันทำไมเราได้จากข้างบนวะ
อ่ะ อืม
โอเคคลิก เคลียร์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 อย่าเพิ่ง โอ้ยทีนึง ต่อยนี่ทีนึง
เออ
มา
เออ
ต่อยนี่ทีนึงไปไปเลยเอ้ย
เออ
เอ้ย ตูดเอ้ย ตูดตูดตูดโอ้
อืม
combo combo โอ๊ย combo แล้วโอ้ combo คอมไม่ combo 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 เออเออเออ
เออ เออ
ไปซื้อของ ไหน
อืม
มีอะไร
อืม
มาใหม่จะซื้อไม่ได้ด้วยตังค์ไม่พอ เฮ้ย มาซื้อนี่ก่อน
เออ
มาเพราะเราตอนนี้เราไม่ต้องการตังค์เราต้องการไปให้ไกล
เออ เออ
ว่าตังค์มันได้ตอนไหนก็ได้ว้าย
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่ะ
เอ้ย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 เออเอ้ย เออ เอ้ย เอ้ยเออ นี่นะนี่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 โอ้เอ้ยนี่นะ นี่ สั่งงั้น มา
เออ
โอเค โอเคต่อไปก็ซื้อนี่เลย
เออ
ไม่รู้ <laughs> บอกว่าฉันเงินก็ซื้อเงินไป
อืม
เพราะไอ้นั่นแพงอะ ขำอีกแล้วขำทำไมขำทำไมเจ๊ขำทำไมขำทำไอ้เจ็บใจโอ้ย
อืมใช่
โอ้ยตอนนี้ใกล้จะฝนตกกันด้วยระวังสุขภาพกันด้วยนะเจ๊ ทำไมไม่กด โอ
อืม้
ลมเย็นแต่หัวยังร้อนเหมือนเดิม
ค่ะ
ปะ มา เอ้ย ร้อย ภาคสองก็จะเป็นแบบต่อยพวก
เออ
คุกกี้อะไรพวกนี้โอ้ย เล่นจนจบด้วยเนื้อเรื่องอะเอ้ย
เออ
โอ้ย
เออเออใช่ อืม
โอ้ในคอมแบบกดปุ่มมันแบบบ้าระห่ำมาก
อืม
แพง ดูดิโห
อืมอืม
มันตัวนี้มันแพงมาก มันเป็นแพงเกินไป
เออ
ไป คลิปนี้ต้องแค่10 นาทีเท่านั้น
อืม
10 นาทีเท่านั้น ยาวโถ่ เอ้ยยอตัวเอ้ย เอ้ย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 โอ้ โอ้ ไหนเอ้ยยา เอ้ยจุดเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เออเอออืม
โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
อืม
หยุด